สวัสดีครับ พี่ชื่อภัทรพลเชื้อเมืองแสนหรือว่าพี่เจเจนะครับ วันนี้พี่จะมาพูดเกี่ยวกับว่า IELTS เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับคำถามข้อแรกที่ว่าพี่รู้ตัวว่าเอ้ยต้องใช้ IELTS เมื่อไหร่ อันนี้ขอบอกเลยนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำตามอย่างยิ่ง คือพี่รู้ตัวช้ากว่าชาวบ้านมาก เนี่ยโดยปกติอะเพื่อนๆพี่อย่างเงี้ยทุกคนเนี้ยอย่างคนกัปตันที่มาทำคำถามพี่เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรู้ตัวกันมาแล้วตั้งแต่ประมาณม.3 ม.4 เงี้ยหนึ่งเพราะแต่พี่เนี่ย พี่เรียนแบบ เรียนไปวันๆเอาง่ายๆ คือม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยโอ้โหนั่งเล่นเกม งานก็ทำส่งนะแต่ก็เรียนแบบเรียนไปวันๆม.4 พี่ก็ยังเรียนแบบเรียนไปวันๆอยู่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก จากนั้นพี่มารู้ตัวจริงๆว่าต้องใช้เนี่ยตอนม.5 ดังนั้นก็เลยรู้ตัวช้าดังนั้นทุกคนเนี่ยพอตอนนี้รู้ตัวแล้วเนี่ยมีเวลามากกว่าพี่แล้ว ก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกัน คำถามต่อไปเนี่ยพี่เตรียมตัวยังไง เอาจริงๆนะการเตรียมตัวแต่ละคนขอบอกก่อนเลยเริ่มต้นก่อนเลยจะไม่เหมือนกัน อันนี้ของพี่ก็คือเตรียมตัวของพี่ของน้องน้องทุกคนก็น่าจะเตรียมตัวไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนวิธีการเรียนรู้อะไรไม่เหมือนกันแล้วก็ พื้นฐานแต่ละคนเวลาก่อนไปสอบเนี้ยพื้นฐานไม่เท่ากัน อันนั้นก็เลยนะ เนี่ยเวลาพี่ เตรียมตัวก่อนอื่นเลยเนื่องจากพี่ตอนนั้นอย่างที่บอกตอนแรกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เลยไปเช็คก่อนว่าเอ้ยระดับข้อสอบที่เขาจะสอบเนี่ยระดับประมาณไหนเลยไปลองดูข้อสอบเก่าลองฝึกทำดูมีข้อสอบ practice exam เนี่ย practice เนี่ยของ exam เนี่ย เต็มอินเทอร์เน็ตเลยน้องไปหาลองทำได้ ดังนั้นก็นะพี่ก็เลยลองไปทำพวกนี้ดูนิดนึง แล้วก็มันก็จะมีเว็บไซต์อยู่พวกเว็บไซต์ต่างๆที่ถ้าแบบใครพื้นฐานแน่นหน่อยแบบเอ้ยเราทำเราน่าจะได้แหละ ก็ลองไปดูเนี่ยมันจะมีพวก tips and tricks ต่างๆเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเวลาถ้าจะทำ part เนี้ยเนี่ยเราควรทำให้มันประมาณนี้อะไรอย่างนี้เราก็ไปดู แบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากคนอื่นที่เขามีประสบการณ์การสอบจริงมาได้นะครับตามอินเทอร์เน็ต ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาก็ มีให้ดูกันเราก็ไปศึกษาจากตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ คำถามต่อไปสถานการณ์ในห้องสอบเป็นยังไง คืองี้พี่บอกเลยว่าสถานการณ์ในห้องสอบเนี่ย มันก็เอาจริงๆนะ มันก็คล้ายๆห้องสอบทั่วไปปะเออ ก็คล้ายๆกัน โดยเวลาสอบเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 4 part คือ listening reading writing speaking เวลาเขาสอบเนี่ยเขาก็จะเรียงตามนี้เลย เรียงไปงี้เลย โดยไอ้4 part เนี้ยเนี่ยพี่ขอบอกเลยนะ ว่า3 part แรกอ่ะเขาจะสอบในห้องเดียวกันหมด อย่างน้อยคือตามประสบการณ์ของพี่เนี่ยคือ3 part แรกเขาจะสอบในห้องเดียวกัน คือเวลาสอบ listening เนี่ย อันนี้จะเริ่มที่ listening ก่อน เขาก็จะมีกระดาษคำถาม มี answer sheet เป็นกระดาษคำตอบมาให้ แล้วเขาก็จะมีดินสอยางลบอะไรมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องเอาอุปกรณ์การเขียนไป เขามีให้ ใช่ไหมเนี่ย แล้วเขาก็จะมีหูฟังให้ด้วย เพราะมันเป็น part listening เขาจะมีหูฟังกับที่เป็น record tape ของเขาไว้ พอถึงเวลาให้เริ่มทำเนี่ย ของ listening เราก็ใส่หูฟัง แล้วก็ฟังเขาพูดไป เราก็ตอบ ใช่ไหมเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเวลาที่สำคัญคือเรื่องเวลา พอเนี่ย ถ้าเราแบบสงสัยว่า เฮ้ย เวลามันเราเหลือเวลาทำเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีหน้าจออยู่หน้าห้องสอบ เราก็เงยหน้าขึ้นไปดูได้เลย เวลาก็อยู่ตรงนั้น เราก็จะได้กะเวลาถูก เวลาทำข้อสอบอย่างนี้ ใช่ไหม พอเขาทำ part listening เสร็จเนี่ย เขาจะเก็บข้อสอบ ทำเสร็จปุ๊บก็เก็บข้อสอบไป เก็บไปหมดเลยนะ ข้อสอบ answer sheet อะไรอย่างนี้ แล้วถึงเขาถึงจะเอาข้อสอบ reading มาให้ทำต่อ พอเราทำข้อสอบ reading เสร็จก็สภาพคล้ายๆ listening แต่ว่าอันนี้ไม่มีหูฟังให้ เพราะว่าอันนี้คือให้เราอ่านเนอะ พอเสร็จปุ๊บทำปุ๊บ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 เสร็จก็เขาก็จะมาเก็บอีกรอบ เอา reading ไปเก็บ เนี่ย พอเสร็จ ต่อจากนั้นก็จะเป็น part writing writing อันนี้คือเขาก็ให้เราเขียน อันนี้ไม่มี answer sheet ก็จะมีคำถามมาให้ แล้วเราก็เขียนเป็นเหมือนแค่เขียน essay เลย ส่วนสุดท้าย speaking แปลกกว่าเพื่อน คืองี้ หลังจากอีสอบอี3 part นั้นเสร็จอะเขาให้เราไปพักแป๊บหนึ่ง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเนี่ย พี่ก็จำเวลาไม่ได้ แต่ละที่กันอาจจะไม่เหมือนกันด้วยมั้ง ขึ้นอยู่กับตารางสอบ แต่ที่แน่ๆเนี่ย คือของที่พี่ทำนะ คือที่พี่ไปเจออะ คือมันจะมีการคิว จองคิว มันต้องมีคิว คือว่าเวลา speak อะ มันจะมีแบบห้องอยู่ 2-3 ห้อง 4 ห้องอะไรแล้วแต่เนี่ย แต่ละห้องอะ เหมือนกันที่ว่าจะมีครูฝรั่งหรือใครตามที่เป็นผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยอยู่1คน โดยเนี่ย เราก็จะมีคิวเรื่องเวลาว่าเฮ้ยเราได้คิวกี่โมงอะไรยังไง อัน part นี้จะต้องใช้ดวงนิดนึง โดยปกติก็ส่วนใหญ่ก็ความสามารถแหละ แต่คือส่วนหนึ่งคือดวง คือว่าเนี่ยก็เรื่องก่อนอื่นเลยคือเรื่องคิวเวลาว่าเราจะได้คิวกี่โมง ถ้าบางทีเนี่ยบางคนอาจจะได้คิวเร็วหน่อย แบบปุ๊บเสร็จ แบบว่า อะไรไม่อะไรมากพอถึงหมดเวลาพักปุ๊บก็ รอไม่นานแป๊บเดียวเข้าไปก็ได้สอบเลย บางคนอาจจะได้คิวช้าหน่อยแบบคิวแบบเพราะคิวบางทีมันจะแบบแต่เที่ยงบ่ายไปถึงแบบตอน 5-6 โมงเย็นเลยอ่ะก็แล้วแต่คน ว่าจะได้คิวตอนไหนอะไรอย่างนี้บางคนก็อาจจะได้คิวแบบ 5-6 โมงเย็นช้าหน่อยอันนี้อะไรยังไงก็ต้องทำใจกันไป แต่โดยเวลาพอมันเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บอันนี้ที่เหมือนกันก็คือมันจะเป็นสัมภาษณ์แบบพูดคุยตัวต่อตัวเลยแบบตัวตัวเราก็นั่งอยู่กับเขาสองคน พูดคุยอะไรงี้ตรงนี้ต้องขอบอกนิดนึงว่า มันอยู่ที่ดวงด้วยว่าครูเขาเป็นแบบครูที่เขาแบบ friendly หน่อยหรือเปล่าหรือครูเขาแบบนั่งนิ่งหน้าบึ้งตึงตลอดเวลา แต่ถึงยังไงก็ตามขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่า อย่าตื่นเต้นมากเราก็พูดของเราต่อไปทำให้ดีที่สุดให้มันเป็นธรรมชาติไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปคุยลงรายละเอียดพวกนี้ในคำถามต่อไปนะครับ อย่างของพี่เงี้ยพี่ได้หัวข้อว่าเป็น หนังสือหรือวรรณกรรมเก่าๆเงี้ยยังมีประโยชน์ควรจะนำมาสอนคนรุ่นใหม่ต่อไปหรือไม่อะไรยังไงอะไรอย่างนี้ ก็เป็นหัวข้อหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการต้องเขียน essay เราก็ต้อง เขียนว่าเขียนนะพวก argumentative essay เขียนเป็นการว่า เฮ้ยเราคิดว่าจุดๆๆถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะอะไรแล้วก็ต้อง แยก essay เป็น paragraph point 1 point 2 point 3 conclusion อะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนประมาณนี้ คำถามก็ไม่ได้แบบ คำถามมันก็นะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามปี ตามเดือนที่เราสอบ ต่อไป speaking part นี้เนี่ย เหมือนกันอีกแล้วมันจะมีความดวงอย่างที่บอกไปแล้ว part นี้มีดวงพอสมควร อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่เรื่องครูคนที่เขามาสัมภาษณ์เรา แล้วก็มันก็ไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ยเราได้เวลาเมื่อไหร่อะไรยังไงด้วยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่อง part นี้ก็คือว่า คือเราเนี่ยคำถามโดยคำถามแต่ละปี ไม่ค่อยเหมือนกันมันจะมีคำถามแยกอยู่ แต่ใน speaking เนี่ยเป็นข้อสอบที่ จัดว่าพิเศษกว่าเพื่อนก็ว่าได้เพราะว่า speaking อ่ะ มันจะ มีการแยก part คำถามมา โดยคำถาม part แรกจะไม่มีอะไรมากมันจะไม่ซีเรียสตรงที่ว่า เขาจะ ถามเราปกติเลยพูดคุยถามตอบแบบตรงตัวไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็อาจจะให้แบบแนะนำตัวเองอันยอดฮิตเลยคือการแนะนำตัวเองนิดนึงว่า ตัวเองเป็นยังไงชีวิตโน่นนั่นนี่เป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงครอบครัวเป็นยังไงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคำถามยอดฮิตเลย เตรียมคิดโปรไฟล์ตัวเองเพราะว่า ตัวเองคือชื่ออะไร มาจากไหนอะไรยังไงคิดให้เรียบร้อยนะเตรียมตัวไว้อันนี้คือได้ใช้แน่ คำถามที่2อันนี้เนี่ยคือจะเป็นคำถามที่คนหลายคนใน speaking บอกว่า เอ้ย ยาก คนหลายคนที่คิดว่า speaking ยากเนี่ย จะคิดว่าอีเนี่ยคืออันที่ทำให้ยากเลย คืองี้ อันที่2อ่ะน้อง เขาจะให้เรา ให้กระดาษ ให้ดินสอมา แล้วเขาจะบอกคำถามให้เราก่อน เขาให้เวลาเรากระดาษดินสอเนี่ย ให้เวลาเราจดเรียบเรียงความคิดเนี่ยเป็นเวลา1นาที แล้วเราก็ต้องตอบคำถามของเขาเนี่ย ตอบพูดติดต่อกันเป็นเวลา2นาที อาจจะไม่ต้องพูดเร็วมากก็ได้ ค่อยๆพูด พูดช้าๆก็ได้ แต่ต้องพูดให้มันแบบเหมือนที่คนปกติเขาพูดกันนะ ให้ฟังเหมือนว่า native speaker พูดประมาณนี้อะไรอย่างงี้ ก็เราก็พูด พูดไป ค่อยๆพูด พูดให้ครบ2นาที คำถามนี่ อันเนี้ยเนี่ยก็แล้วแต่อีก มันไม่มีตายตัวใดๆทั้งสิ้น ก็เราก็เลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้คำถามเนี้ยจะเป็นคำถามที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเซตโทนเลยว่าคำถามต่อๆไปเขาจะถามอะไร อย่างของพี่อย่างเงี้ย ข้อนี้พี่ได้เกี่ยวกับครอบครัว ว่าแบบให้อธิบายเรื่องราวของครอบครัวที่คุณคิดว่าเป็นครอบครัวที่น่าสนใจมาครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ พี่ก็เขียนเขียนเขียนของพี่ไปแล้วก็อธิบายไปเล่าให้เขาฟัง อะไรอย่างงี้นะ โดยเนี่ยพอคำถามนี้จบเสร็จเนี่ย ก็จะไปสู่ part 3 part 3จะเป็นการขยายต่อจาก part 2อย่างอันที่แล้วเขาถามเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหม อันนี้เขาก็จะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับครอบครัวมาว่า เฮ้ย ครอบครัวเนี่ย ครอบครัวแบบไหนดีกว่า ครอบครัวแบบพ่อแม่ลูก หรือครอบครัวที่แบบอยู่รวมกัน พ่อแม่ลูก ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย อะไรอย่างนี้ นั่นก็เป็นคำถามหนึ่ง หรืออาจจะถามเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงก็ได้ว่าแบบครอบครัวเนี่ย ครอบครัวที่มีความเห็นต่างกันทางการเมืองเนี่ยดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือหัวข้อหนึ่ง น้องๆอาจจะได้หัวข้อเรื่องอื่นไปเลยที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย อาจจะได้หัวข้อแบบ หัวข้อที่ไม่เกี่ยวกับครอบครัวหรือไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย โทษที อาจจะได้หัวข้อเกี่ยวกับแบบสถานการณ์สังคมในปัจจุบัน หรือแบบภาวะโลกร้อน สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนิดนึง แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม เอาจริงๆนะ part นี้พี่ว่าสำหรับ speaking อ่ะ เตรียมตัวรับมือให้ครบทุก เอาละนะทุกคนในที่สุดก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้ว พี่ได้คะแนนเท่าไหร่ อยากรู้กันเนอะนั่งมาฟังทั้งวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวพี่จะตอบให้ฟังแล้ว พี่ได้ IELTS นะ เดี๋ยวไปทีละ part ดีกว่า เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นอย่างนี้ listening พี่ได้ 9 reading พี่ได้ 8 writing พี่ได้ 7 แล้วก็ speaking พี่ได้ 8.5 overall ของพี่ออกมาได้ 8 นั่นแหละครับ คือคำตอบนะครับ โดยคะแนน IELTS สูงสุดก็คือ แต่อ่ะเอาจริงๆนะ ทุกคน 7 up ก็สามารถยื่นเข้ามหาลัยได้ทุกที่ทั่วประเทศแล้ว คือถ้าได้เกิน 7 ก็คือจะเป็นภาษีดีต่อตัวเราเองในการยื่นเข้ามหาลัย แต่ได้ 7 ก็เพียงพอสำหรับการยื่นเข้ามหาลัยทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ก็นะครับน้องๆประมาณนี้สำหรับ IELTS นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ พอทุกน้องๆทุกคนไปสอบ IELTS ไปสอบอะไรกันเนี่ยครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ในช่วงนี้โควิดก็ดูแลรักษาตัวดีๆนะครับ ขอให้โชคดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ